นี่ ก็จะมีเพื่อนๆนะครับ หน้าตาดีๆเยอะแยะนะครับผม เขานะครับ น้องโหนงนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ นี่กลุ่มเดียวกันนะครับอันใน supervisor นะครับ สีแดงสีแดงนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมวันนี้ก็มากินแอปเปิลนะครับผมแอปเปิลนะครับเป็นจะพามาดูอีกบทบาทหนึ่งของผู้บ่าวบ้านนานะครับ ก็เป็น
เบิ่งคือนั่นเด้อไปเบิ่งจุดจุดสามร้อยกดเอาจุดเลย
อันนี้รอเวลานะครับ รอเวลาเล่นครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าแผนกนะครับผม ส่วนคนนู้นนะครับ คนนู้น เขาชอบอิสระนะครับ รักอิสระอยู่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวเกมนะครับผม เวลาเที่ยงสามสิบนาทีเราก็จะลงแรงกันนะครับผม อาร์ โอ วี เล่นทุกวันนะครับ ซ้อมนะครับ ซ้อมนะครับ ไม่ได้ไปแข่งนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมวันนี้ก็มากินแอปเปิลนะครับผมแอปเปิลนะครับเป็นจะพามาดูอีกบทบาทหนึ่งของผู้บ่าวบ้านนานะครับ ก็เป็นที่คนละคนละกลุ่มนะครับ ผมคนละแผนกนะครับแผนกเดียวกันก็จะอยู่ด้วยกันนะครับครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เสื้อสีแดงเป็น supervisor นะครับ ของแผนกผมเองนะครับผม ส่วนเสื้อสีนี้นะครับ เป็นช่างนะครับ ผมเป็นช่างนะครับ คนที่ใส่เสื้อเขานะครับ น้องโหนงนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ นี่กลุ่มเดียวกันนะครับอันใน supervisor นะครับ สีแดงสีแดงนะครับ ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เกมนะครับผม เวลา เที่ยงสามสิบนาทีเราก็จะลงแรงกันนะครับผม อาร์ โอ วี เล่นทุกวันนะครับ ซ้อมนะครับ ซ้อมนะครับ ไม่ได้ไปแข่งนะครับ เสื้อสีแดงเป็น supervisor นะครับ ของแผนกผมเองนะครับผม ส่วนเสื้อสีนี้นะครับ เป็นช่างนะครับ ผมเป็นช่างนะครับ คนที่ใส่เสื้อ เสื้อสีแดงเป็น supervisor นะครับ ของแผนกผมเองนะครับผม ส่วนเสื้อสีนี้นะครับ เป็นช่างนะครับ ผมเป็นช่างนะครับ คนที่ใส่เสื้อครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
รอวะรอวะ เจ้ารอวะ
นี่ครับ ก็ พอทานข้าวที่โรงอาหารเสร็จแล้วนะครับ
เบิ่งคือนั่นเด้อไปเบิ่งจุดจุดสามร้อยกดเอาจุดเลย
อันนี้รอเวลานะครับ รอเวลาเล่น เล่นไปก็ทะเลาะกันนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับ เล่นไปก็ทะเลาะกันนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ช่างช่างมันเถอะ
ช่าง ช่างมันเถอะนะครับผม กินแอปเปิ้ลนะครับผม เสื้อสีแดงเป็น supervisor นะครับของแผนกผมเองนะครับผม ส่วนเสื้อสีนี้นะครับเป็นช่างนะครับผมเป็นช่างนะครับคนที่ใส่เสื้อครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เบิ้งคือนั่นได้ไปเบิ้งจุดจุดสามร้อยคุณเอาจุดเลย
อันนี้รอเวลานะครับ รอเวลาเล่น
ช่างช่างมันเถอะ
ช่าง ช่างมันเถอะนะครับผม กินแอปเปิ้ลนะครับผม เสื้อสีแดงเป็น supervisor นะครับของแผนกผมเองนะครับผม ส่วนเสื้อสีนี้นะครับเป็นช่างนะครับผมเป็นช่างนะครับคนที่ใส่เสื้อเขานะครับ น้องนงนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับนี่กลุ่มเดียวกันนะครับอันใน supervisor นะครับสีแดงสีแดงนะครับเขานะครับ น้องนงนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับนี่กลุ่มเดียวกันนะครับอันใน supervisor นะครับสีแดงสีแดงนะครับ เล่นไปก็ทะเลาะกันนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ น้องนงนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับนี่กลุ่มเดียวกันนะครับอันใน supervisor นะครับสีแดงสีแดงนะครับนะครับ น้องนงนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับนี่กลุ่มเดียวกันนะครับอันใน supervisor นะครับสีแดงสีแดงนะครับเกมนะครับผมเวลา เที่ยงสามสิบนาทีเราก็จะลง rank กันนะครับผม อาร์ โอ วี เล่นทุกวันนะครับ ซ้อมนะครับซ้อมนะครับไม่ได้ไปแข่งนะครับ เราก็จะมานั่งพักผ่อนนะครับชิวๆกันอยู่แถวๆข้างโรงงานนะครับผม ก็ ใครที่มีกลุ่มก้อนก็จะเกาะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกันนะครับ เล่นไปก็ทะเลาะกันนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มากินแอปเปิลนะครับผมแอปเปิลนะครับเป็นจะพามาดูอีกบทบาทหนึ่งของผู้บ่าวบ้านนานะครับก็เป็นเสื้อสีแดงเป็น supervisor นะครับของแผนกผมเองนะครับผม ส่วนเสื้อสีนี้นะครับเป็นช่างนะครับผมเป็นช่างนะครับคนที่ใส่เสื้อเราก็จะมานั่งพักผ่อนนะครับชิวๆกันอยู่แถวๆข้างโรงงานนะครับผมก็ ใครที่มีกลุ่มก้อนก็จะเกาะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกันนะครับ เล่นไปก็ทะเลาะกันนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับ
เบิ้งคือนั่นได้ไปเบิ้งจุดจุดสามร้อยเอาจุดเลย
อันนี้รอเวลานะครับ รอเวลาเล่น
เบิ้งคือนั่นได้ไปเบิ้งจุดจุดสามร้อยเอาจุดเลย
อันนี้รอเวลานะครับ รอเวลาเล่น
ช่างช่างมันเถอะ
ช่าง ช่างมันเถอะนะครับผม กินแอปเปิ้ลนะครับผม นี่คนละคนละกลุ่มนะครับผมคนละแผนกนะครับแผนกเดียวกันก็จะอยู่ด้วยกันนะครับ นะครับ น้องโหน่งนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ นี่กลุ่มเดียวกันนะครับอันใน supervisor นะครับ สีแดงสีแดงนะครับ เกมนะครับผม เวลา เที่ยงสามสิบนาทีเราก็จะลง rank กันนะครับผม อาร์ โอ วี เล่นทุกวันนะครับ ซ้อมนะครับ ซ้อมนะครับ ไม่ได้ไปแข่งนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมวันนี้ก็มากินแอปเปิลนะครับผมแอปเปิลนะครับ เป็นจะพามาดูอีกบทบาทหนึ่งของผู้บ่าวบ้านนานะครับ ก็เป็น เล่นไปก็ทะเลาะกันนะครับ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับ เราก็จะมานั่งพักผ่อนนะครับ ชิวๆกันอยู่แถวๆข้างโรงงานนะครับผม ก็ ใครที่มีกลุ่มก้อนก็จะเกาะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกันนะครับนะครับ น้องโหน่งนะครับผม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ นี่กลุ่มเดียวกันนะครับอันใน supervisor นะครับ สีแดงสีแดงนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมวันนี้ก็มากินแอปเปิลนะครับผมแอปเปิลนะครับ เป็นจะพามาดูอีกบทบาทหนึ่งของผู้บ่าวบ้านนานะครับ ก็เป็นเสื้อสีแดงเป็น supervisor นะครับ ของแผนกผมเองนะครับผม ส่วนเสื้อสีนี้นะครับ เป็นช่างนะครับ ผมเป็นช่างนะครับ คนที่ใส่เสื้อนี่คนละคนละกลุ่มนะครับ ผมคนละแผนกนะครับแผนกเดียวกันก็จะอยู่ด้วยกันนะครับ
รอวะรอวะ เจ้ารอวะ
นี่ครับ ก็ พอทานข้าวที่โรงอาหารเสร็จแล้วนะครับ นี่คนละคนละกลุ่มนะครับ ผมคนละแผนกนะครับแผนกเดียวกันก็จะอยู่ด้วยกันนะครับ
เบิ้งคือนั่นได้ไปเบิ้งจุดจุดสามร้อยเอาจุดเลย
อันนี้รอเวลานะครับ รอเวลาเล่นเสื้อสีแดงเป็น supervisor นะครับ ของแผนกผมเองนะครับผม ส่วนเสื้อสีนี้นะครับ เป็นช่างนะครับ ผมเป็นช่างนะครับ คนที่ใส่เสื้อ ครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าแผนกนะครับผม ส่วนคนนู้นนะครับ คนนู้น เขาชอบอิสระนะครับ รักอิสระอยู่คนเดียวชอบอยู่คนเดียว
ลูกนั่นได้ไปเบิ่งจุดจุดสามร้อยคุณเอาจุดเลย
อันนี้รอเวลานะครับ รอเวลาเล่นเกมนะครับผม เวลาเที่ยงสามสิบนาทีเราก็จะลงแรงกันนะครับผม อาร์ โอ วี เล่นทุกวันนะครับ ซ้อมนะครับ ซ้อมนะครับ ไม่ได้ไปแข่งนะครับ เกมนะครับผม เวลาเที่ยงสามสิบนาทีเราก็จะลงแรงกันนะครับผม อาร์ โอ วี เล่นทุกวันนะครับ ซ้อมนะครับ ซ้อมนะครับ ไม่ได้ไปแข่งนะครับ เกมนะครับผม เวลาเที่ยงสามสิบนาทีเราก็จะลงแรงกันนะครับผม อาร์ โอ วี เล่นทุกวันนะครับ ซ้อมนะครับ ซ้อมนะครับ ไม่ได้ไปแข่งนะครับ